Good morning everyone สวัสดีจ้ะ หนูไอจีกับคุณแม่ มื้อนี้เช้านี้กรุงเทพฯ ก็ยังลมหนาวๆ เย็นๆ อยู่เลยล่ะ เพิ่นว่าอุณหภูมิสิสูงขึ้น สงสัยสิแดดจัดละคือในเมืองทรง เช้านี้ก็ลมหนาววีๆ อยู่เด้ เออ ฮะ เห็นอยู่บ่นะ อิหยังนั่น มื้อนี้เฮาสิเว้าภาษาอีสาน ฝึกเว้าภาษาอีสานกันเด้
It's a bird.
It's a bird เออ แม่น มีจักโตนะ เบิ่งเบิ่ง
One, two, three, four, five. Five.
มีห้าโต
Yes.
โอ้ เฮาย่างไป เฮาก็ต้องหาสมบัติ
Mom.
อิหยัง
Pigeon.
โอ้
Playing a football again.
นกพิราบบ่
Yes.
บ่
A pigeon playing a football.
เหรอ เอ้า มันเล่นฟุตบอลได้อยู่ตินกพิราบ
Yes.
เอาอีหลีติ
Yes.
ไปเบิ่งอยู่ไสมา เห็นอยู่ไส ไปเห็นมันเล่นฟุตบอลอยู่ไส
Yesterday.
เมื่อวาน
Yeah.
โอ้
Mom.
เออ
A dove is gonna play football.
เออ อันนี้สวนนกเฮา เฮาก็ย่างขึ้นลัดสนามลัดธงไปพุ้นจ้ะ สมัยเป็นเด็กน้อยอยู่โรงเรียนต่างจังหวัดบ้านนอกข้อยเนี่ย ย่างลัดสนามบ่ได้เด้ ครูเอาไม้ตีขาโลด ไม่มีระเบียบวินัยต้องเดินอ้อมว่าซั่น
Mom.
เอ้ย อากาศหนาวนกมันมักมาหากิน อากาศเย็นสบาย
They like eat grass.
ฮะ มันกินหยังก่อ
They like eat grass.
กินหญ้า อ้าว เป็นหยังนกมันคือมักกินหญ้า
It's a bird. Bird can eat grass.
มันบ่มักกินแมลงบ่
No.
โอ้
They like eating bugs.
เอา
Mom!
อิหยัง โอ้ นกเต็มต้นเลย
No.
เห็นอยู่บ่
It's a big ass dove.
พุ้น โอ้ เดี๋ยว โอ้
เอาไว้จำ
เอาไว้หยังก่อ
จำ
จำบ่ เออ
มาเป็นเมมโมรี่ไง เราจะได้จำได้ว่าไอ้นกตัวนี้มันจริงหรือเปล่า
เอ้า มื้อนี้เฮาสิฝึกเว้าภาษาอีสานยังวะ
โอ้
ภาษาอีสานเว้าได้อยู่บ่ หนูเว้าได้อยู่บ่
Yeah.
โอ้ สิได้ไปเว้าไป
Mom.
อิหยัง
Mom, what is a bird?
What is a bird? A dove นกเขา
อะไรกันเด้อ
ภาษาอีสาน ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย หนูมักภาษาอิหยังหลายกว่าหมู่
Mom.
อิหยัง เออ
Look over there.
Look over there.
A pigeon playing football on the wire.
เออ
Wire แปลว่า
แปลว่าหยัง แปลว่าหยัง
เส้น
ฮะ
เส้น
เส้น เอาละ
String ก็แปลว่า เส้น
อ๋อ string ก็แปลว่าเส้น
Electric wire แปลว่าเสาไฟฟ้า
อ๋อ อีหลี
Yes.
เอาอีกที่ที่เสาไฟฟ้า ภาษาอังกฤษว่าจังได๋บ่
Electric wire เสาไฟฟ้า
โอ้ยต้องไปเปิดศัพท์ ต้องไปเปิดศัพท์เบิ่งแล้วเด้ เอาใส่เฮาว่าเฮาสิเว้าภาษาอีสานเด้หนูเว้าภาษาอีสานได้อยู่บ่
Yeah.
เอาเว้าสักคำสองคำเบิ่งหมู่ที่โรงเรียนเว้าภาษาอีสานได้อยู่บ่
No.
เอ้าหนูได้ไปสอนหมู่อยู่บ่
No.
เอา
Oh, yeah.
เหรอสอนว่าจังไดสอนคำว่าจังไดเนี่ย
I teach them
ฮะ
how they can't talk.
ฮะ
I teach them how they can't talk.
ว้ายเว้าภาษาอีสานบ่ได้
No, I can speak, but everyone don't know what I'm speaking.
เหรอ
Said the big ass white dude.
เอออะฮะ
Big ass white.
โอ้ยทำเป็นตังไร ass แปลว่าหยังอะ
Ass แปลว่าดาก
Ass ว่าก้นโอ้ยดากเหรอภาษาอีสานเอิ้นว่าดาก ภาษาไทยเอิ้นหยัง
ตูด
ตูดภาษาอังกฤษเอิ้นว่าภาษาอังกฤษเอิ้นว่า
Ass.
ว้ายเด็กสามภาษา S S ก้นก้นก้น โอเค
ดาก
ขออนุญาตข้ามถนนเลยเด้อค่ะเด้อเจสิขับเร็วหลายไอ้ายแล้วแล้วแล้วนี่มันสนาม เอาไป เข้าเซเว่นก่อนไหม
เซเว่น
เอามาเข้าตรงนี้มา ซื้อขนมหนูก่อนเพราะว่าเราจะได้เข้าโรงเรียนเลย เราจะได้ไม่ต้องเออ
แม่แต่พ่อแมวบอกว่าให้งบ30
โอเค คุณแม่ให้งบ20 พอ
แต่หนูต้องคำนวณว่า
คุณแม่ให้งบ20 นะ
อ๋อ ไอช็อกโกแลตนี้หนูคำนวณแล้ว10บวก 20 เท่ากับ 30
โอเค 10 โอเค
เค
เพราะฉะนั้นคุณแม่ให้งบ20
งบ20อ่ะ
เออ ต้องใช้งบ20นะ เอาอะไรเท่าไหร่ เอาอะไรกี่อันจะได้20บาท เอาเร็วเร็วรีบซื้อเดี๋ยวรถสองแถวมา
6
อันนี้กี่บาท6 บาทแล้วเหลือกี่บาทอีก
6
ใช้เงินได้อีกกี่บาท
บวก6บวก10 เท่ากับ 16
เป็นเท่าไหร่ อ่ะพอยัง เออ โอเค ใช้ไม่ถึง20ใช้แค่16 บาท เอาตังค์ไปด้วยอะเอาหนูเอาตังค์ไปเสร็จแล้วหนูก็รับเงินทอนเองนะ ต้องทอนกี่บาทคะ
ทอน16
20ลบ16ต้องเท่าไหร่ เอา 6ไว้ในใจด้วยแล้วนับไปอีก4สิ
ไม่
เอ้า16ไปจ่ายตังค์วางที่แล้วก็จ่ายตังค์ สอนให้หนูไอจีหูจักใส่ซื้อเงินกับใส่ของ ซื้อใส่เงินบ่เป็นเอาวางข้างหน้าค่ะโอเควางข้างหน้ากับพี่ขึ้น
น้ำเซเว่นสองแพ็คค่ะ
แล้วหนูต้องได้เงินทอนกี่บาท20ลบ16หนูต้องได้เงินทอนกี่บาท
แดงหนึ่งซอง
อ่ะยื่นเงินให้พี่ค่ะ
member ไหมคะ
อ่ะมีค่ะพี่จีกด on member ด้วยค่ะ092 092 278
2 7
8
8
0
0
5
0
อ๋อ 0922780524 ลองเงินทอนหนูก่อน โอเค
Yes.
หนูมีเงิน 20 บาท ซื้อขนมไป 16 บาท หนูเหลือเงินกี่บาทคะ เหลือกี่บาท
เอิ่ม1 2 3 4
โอเค ก็เหลือ 4 บาทใช่ไหม เอาใส่กระเป๋าหนูไปโรงเรียน อย่าทำหายนะ
แต่มันไม่มีขนมที่มี4 บาทนะ
เออ ไม่มีขนมมี4 บาท ที่โรงเรียนมีขนมอะไรมั่งอะ
มีไอติมมี
ไอติมกี่บาท
ไอติม10 20จ้ะ
ไม่มี10ไม่มี5 บาทเหรอ
มี5 บาท
หนูไม่ต้องไปกินไอติมเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะไม่สบาย โอเคไหมโอเค เอาไปอีกบาทหนึ่งเป็น5 บาทนะ
5 บาท
ฮะ
ไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้อง โอเค